สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เดินเส้นทางใหญ่ <laughs> ส่งข้าวอีกเช่นเคย <laughs> เอาแล้วน้องฟอง เดี๋ยวนี้แบบพอแบบนาเสร็จต้องไปสมัครแบบ ร้านอาหารนั่นแหละ ส่งข้าวเก่ง โอ้ย ส่งข้าวทุกวันนะคะ เสร็จวันนี้แล้วนะคะ ทุกคน คือก็เนาะ กว่าจะเสร็จก็ทุกขั้นตอนมันก็นานนะคะ แล้วอีกอย่างคือแบบ เอ่อฝุ่นก็ตกตกนะคะ ก็เลยแบบมันเสียเวลานิดนึงทุกคน เดินเส้นทางใหญ่เพราะว่าวันนี้เราจะไปเอาข้าวเองนะคะ เพราะว่าเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยเดินเส้นทางใหญ่นะคะ ทุกคน รถก็จะไว้ไกลนิดนึง อ๋อ มาดูกันนะคะว่าข้าว ปี ปีนี้ได้กี่ถุงนะคะ เหนื่อยแล้วอะ เหนื่อยแล้วอะขอกำลังใจหน่อย เฮ้ย พ่อล้อแบบแกล้งให้เดินนะคะ เดินมาอย่างกับอู้ดูถนนทางสีมเห็นรถแหละ ไกลมาก <laughs> พ่อบอกว่าใกล้ๆเองที่ไหนได้มันไกลมากทุกคน จริงๆมันจอดพวกนี้ก็ได้อะจอดข้างๆทางนี้ก็ได้อะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางพี่น้องแอนอะแล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่เนาะ แล้วส่วนมากก็จะมีมอเตอร์ไซค์เองไง เราเอารถมาแบบจอดที่นี่ก็ได้ แต่ ให้เดินค่ะทุกคน เดินมาทำไม ก็ติดนี่กว่าไรอะ
ออกมากับไฟมันอยากที่นี่ก็เลยเนี่ย
อ้วกะเอากามากับสมัย
มันไปแล้วมันไปอ่ะ
เขานี่นะไปอะ นี่นะคะ ต้องเดินโดงไปทางนี้อีก อ่าเส้นทางนี้เราเคยมาหาจักกุ่งจิกกุ่งนะคะ ทุกคนจำได้ไหม แต่ว่าไม่ใช่ปีนี้นะไม่ใช่วันก่อนนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว มาหาจิกกุ่งทำนาเนี่ยมันไม่ยากตรงไหนหรอกทุกคนอันทุกอย่างเราจ้างได้เนาะแต่ว่าทำกับข้าวหรือว่าเอาข้าวมาส่งเนี่ยเราไม่สามารถจ้างได้แล้วอีกอย่างก็คือแบบว่าเรามาส่งมันเหนื่อยมากนาไม่ไม่ได้ใกล้ๆเหมือนคนอื่นไงไม่ใช่ว่าใกล้ๆเหมือนคนอื่นแต่อันนี้นา นาคือแบบไกลมากอะเนาะหมู่บ้านงามอะไกลจากบ้านกวางมากต้องไปทำกับข้าวที่บ้านกวางเขา เราเลี้ยงข้าวเขาสามมื้อนะคะตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นนะคะก็เลยต้องทำกับข้าวมาทุกเอาสามมื้อเลยนะคะส่งทุกค่ะทุกเช้าแล้วก็กลางวันเย็นเลยอะ ไปทำแล้วก็มาไปทำแล้วก็มาไปทำแล้วก็มา วันหนึ่งก็มาสามครั้งอะแล้วก็เดินแบบนี้เลยอะ <laughs> เดิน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 กว่าจะถึงนะคะ น้องก็บอกแล้วแหละว่าเออ เสร็จนาก็ผอมพอดี <laughs> ฝนตกอีกแล้วเดินยังไม่ถึงที่เลยโอ้โห ตกแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะ แบบคือแบบจะมาก็คือคลาคาคาคาเลยนะ <laughs> เนี่ยแล้วก็ตกแรงด้วย อ้าย ชีวิตชีวิต ชีวิตหนอชีวิต ฝนนี่ก็ไม่เป็นใจอะไรสักอย่างเลย เนี่ยเดินตากฝน <laughs> ไม่เอาร่มมา โอ้ยต้องแห้งต้องแห้งอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วสู เราเปียกฝนแล้ว โอ้ประเด็นคือแบบ น้องเขาก็แบบ ไหวนะคะ หนึ่งถุงอะทุกคน โอ้ย อายุยี่สิบนะเนี่ย นี่วิธีแบกข้าว โอ้ นักหนา
แก นักหนา
ฮ่า
เปิ้ล
มันเปื้อ
ใจใช่เปิ้ลเขาบ่อย่างนั้นนั่นนักเออ
ข้าวไม่ค่อยแห้งไงมันหนักนะคะหนัก แล้วก็ประเด็นคือแบบไกลมากด้วยนะคะนี่ ไกลมากเดี๋ยวน้องจะนำพาไปดูเส้นทางนะคะ
ฮะ
มันไกลแค่ไหนหลังจากเดินตรงนั้นมานะ
มัน
ไกลมากเลยนะทุกคนเห็นไหม ที่ผ้าสี
ตอนมันนั่งนะ มาตั้งแต่หรือฟังเอาถั่วจ้อมหนาเนี่ยมาเนี่ย
สีนั้นอะ ตรงนั้นอะ เห็นไหม
พยางกับควายแห่
เดินมากว่าจะถึง ไกลมากอันนี้น้องซุมนะคะเนี่ย
เออ เขียวมากอ่ะฟังยางกัน
เดี๋ยวลองลองแบบไกลๆดูนะ
ไข่เอา
นี่เห็นไหมไกลมาก
เขาต้มสิ่งไปถัดผ้าไปในหน้าเออ
และแล้วเขาคือแบบ เออ
พยางขึ้นหน้าเขาก็ต้มต่อเออป้ามาไปในหน้าเออ
แบกมานะคะแบกจากตรงนู้นมา ถึงตรงนี้นะคะอ่าน้องที่แบกมาเมื่อกี้อ่ะอายุแค่ยี่สิบนะคะเป็นน้องน้องปีหนึ่ง
ทีนี้มันสิแค่
นี่
ของนี่ได้ไง ของพวกไหวเนี่ย ถามเหมือนของไทยเนาะ มี อันอีสร้างอันนี้ ปปนี้
<laughs>
เออไทยแลนด์นั่นไทยไทย
แต่คือเพิ่นถ่ายแต่เมื่อ
นะ ในหก นี่ ได้อยู่หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เท่านี้
ประเด็นคืออยากออกกล้อง <laughs> อยากออกกล้องน้องฟอง
ต้องเอาจิตนี้มาว่ะตัวดิกมันเดียงกันมา เป็นวันอันพุทธแก่
แบกสองถุงเลย นี่น้องเดินจากข้างนอกเข้าไปเลยนะ ไกลแค่ไหน มาดูกัน นี่คือเส้นทางเข้า แล้วก็ลื่นด้วย เพราะว่าฝนตกนี่ ลื่นเลย อึ๊บ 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 <laughs> ไปกัน เดินไปดูพร้อมกันนะ ไกลจริงไหม หรือว่าน้องพองขี้โม้ อึ๊บ ชะอ้าว แบกขาไม่ได้ละ โอ้เดินตรงไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะรู้เลยนะว่าประมาณกี่นาทีนะเพราะว่าน้องถ่ายไว้อยู่ตั้งแต่เริ่มเดินเข้ามาเลยนะ ประมาณกี่นาทีแล้วก็แบกหนึ่งถุงจะได้เงินกี่บาทนะคะ น้องเขาอายุยี่สิบนะคะแต่ว่ามีครอบครัวมีลูกหนึ่งคนแล้ว
อายุยี่สิบนะคะ แต่ว่ามีครอบครัวมีลูกหนึ่งคนแล้ว อันนี้คือมาแวะแบกข้าวนะคะ จึ๊บ เออ ไปเลย นี่ถึงนาเราแล้วนะคะ นี่ก็เป็นนาของเรานะคะ อ่า จากตรงนี้เลยนะคะ ที่เดินไปอ่ะ ประมาณ เกือบสองนาที อีสามนาทีนะคะ เดินจากนาน้องออกไปข้างนอกนะ ไกลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอีกอย่างมัน หนักด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราเดินธรรมดาเราก็เหนื่อยแล้วอะ แต่ว่านี่แบกข้าวอะ นี่คือเออเป็นเครื่องแบบที่จะแบกข้าวเป็นเส้น ไหมแบบเส้นยางเส้นอันเนี้ย แบบนี้เลย อึ๊บ อ่า นี่นะคะ อันนี้คือปกติผู้ชายเขาจะแบกสามถุงนะคะ สามถุงเลยนะแต่วันนี้อันอีกคนหนึ่งเขาไม่เอาสายมาลืม ก็เลย ได้แบกแค่ถุงเดียว นี่ ข้าวเปียกน้ำนะคะก็เลยหนัก ทุกคนแบกไปเนี่ยหนึ่งถุงนี่ห้าร้อยจัดนะคะ ห้าร้อยจัดก็อยู่ที่แบบ ประมาณ หนึ่งพัน ก็เนาะ ห้าบาท ห้าร้อยจัดก็ห้าบาทนะคะหนึ่งถุงได้ห้าบาทนะคะ <laughs> เนาะ คือเหนื่อยมากเลยอะห้าบาทอะทุกคนจากตรงนี้ไปตรงนู้นอะไกลมาก อันนี้คือห้าบาทนะคะถุงละห้าบาทนะคะเขารับจ้างนะคะพอเขาเขาแบบแบกที่นาน้องเสร็จเขาจะไปแบกอีกที่นะเพราะว่าวันนี้คือแบบว่าเออนาคนอื่นก็เสร็จอยู่เหมือนกัน ก็เลยต้องไปแบกอีกที่หนึ่งนะคะตอนนี้เขารีบแบบ แบกให้เสร็จนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะคะ <sighs> ทุกคนดูสิเหนื่อยแทนเลยอ่ะ หนึ่งถุงห้าร้อยจัดอ่ะ มาดูกันว่าพี่ๆเขาจะได้กี่หมื่นนะคะ ทั้งหมดที่นาน้องเนี่ย เขาแบกจะได้กี่หมื่นเนาะ เอาถุงแกเนาะ เฮ้อสมาเอาสองถุง <laughs> การลำวงกับจ้อง <laughs> เต้นลำ เป็นเฮ็ดจ้าน่ะ <laughs> มันก็อยู่ที่เราจะแบกกี่ถุงนะคะถ้าแบกสองถุงเราก็จะได้เงินแบบเยอะกว่าคนอื่นนะคะถ้าแบกหนึ่งถุงก็ได้เงินเท่ากับคนอื่นนั่นเองนะคะ แต่คนนี้คือแบบแบกสองถุงเลยนะคะ พี่เขาแบกสองถุงเลย โอ้โหแข็งแรงมาก มาไข่ไหวแล้วดูนี่
อืม
ไข่ก้านนะโย่
อ่ามันกันนะ
<laughs> ไข่ก้านนะโย่
มีคนบนนี้นะ
เออ มันทะเล
ยอม <laughs> อยากไปมันทะเล
ไอ้ลุงมันอยู่อ่ะ
นี่
โอ้ยมันมา
แล้วเปิ่นบัดสองถุงที่เออ
หักเขา
ไอ้มันมีนี่เนาะ
บ้านนู้นเนี่ยฮะ
อ๋อมันมีสายดู
มีก็ไอ้อีนี่เอาโล
ปกติขาดคนนี้ใส่เนี่ยฮะ
อ๋อ <laughs>
อย่างให้ถือมัน
สองถุงน่ะเออ
แต่จีมันมีไฟฉายกัน
มีเลย
ที่ฉันก็เหลียวว่า
โอ้ย โอ้หนุ่มกาก่อน
อันนี้คือแบบ
หนุ่มก็ถึงยาว
มันเก่งยาวอย่างนี้นะ
ต้องเอาทรจีนะคะนี่เขาเรียกว่าทรจี
ต้องบอกว่ามีช้อนช้อนของเรามาใส่เยอะ
<laughs> ต้องเอาทรจีเข้ามาเอานะคะรถเข้ามาไม่ถึงนะเพราะว่าเส้นทางมันเล็กอย่างที่อย่างที่แบบ อืมเล็กๆเองอ่ะมันเข้ามาไม่ได้เท่านี้เองอ่ะ แล้วก็เส้นทางยากด้วยลื่นด้วยนะคะเป็นดอยด้วยนะคะ
เอาเขา อุ่นมันใส่สองก่อนคือผู้ฟ้าน่ะเนาะ ก็อุ่น
ก็เลยแบบ เนี่ยเอาทรจีมา
สองขาด ชิมชิมอะไรก็เรียน
ลากก่อน แล้วก็ไปใส่รถข้างนอกนะคะ
ถึงไว้บ่
ไอ้มันมีนี่ลูกมีกว่านี่
ถ้ามีนี่
แม่ไอ้ไอ้ไอ้นี่
ถ้ามีนี่เอาสามถุงนั่นไง
หกทงกันเลย
<laughs> เอาหกถุงเลยนะ ถ้ามีสายนี่เอาหกถุงเลย แต่อันนี้สายไม่เอา
อย่าไปนี่มาไปนี่มาถักสู้มันอ่ะเนี่ยมึงแบบเนี่ยไอ้
<laughs>
เห็นไหม
สาเนี่ย
เออ
อ่าดูดูมันเตะฮุกทุ่งเนี่ยเป็นมาสักสู้มามึง
โรเฮ็ดเหนกันเนอะเบิ้นยุ่มนะ
เออ
โรเฮ็ดเหนกันเนอะเบิ้นมายุ่มไร
อยู่มืออ่าไอ้มันเฮ็ดตัวเกิน
กินอะไรก็ใช่โหเกาเขาบ้างยัง
นอนเครียดหายใจแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ย คืออันเนี้ย ข้าวเนี่ยได้กี่ถุงนะ หกสิบเจ็ดถุงนะคะทั้งหมดทั้งหมดทั้งนาเลยนะคะหกสิบเจ็ดถุงเนี่ย
หกสิบเจ็ด
เอ่อทุกครั้งตอนที่ แม่เขาทำสิบปีที่ผ่านมา <laughs> สิบปีเยอะๆเนาะเขาไม่ใช่ไหม เออสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นได้ ประมาณเจ็ดสิบบางครั้งก็ได้หกสิบกว่าบางครั้งก็ได้เจ็ดสิบนะคะมันอยู่ที่นาดีขึ้นหรือว่านาไม่ดีแบบนี้เนาะแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าได้หกสิบกว่าก็คือดีก็ไม่ ไม่ใช่คือแบบไม่ดีก็ไม่ใช่ก็พอดี <laughs> นะ ทุกครั้งก็ได้หกสิบสองหกสิบสามแบบนี้คือไม่ค่อยดีนะคะอันนี้หกสิบเจ็ดก็คือ ดี
อ๋อหล่อมึงนี่มันนาซีวันชียาเม
ดีอยู่อัลโหล
มึงโดดเตียงเขากะมึงอะไรเปียกนี่
นี่นะคะก็ อันนี้คือแบบว่าจะ เอาเอาตอนนี้พ่อเอาไปไว้ที่บ้านนะยี่สิบแล้วแล้วก็จะมาเอาอีกยี่สิบนะคะยี่สิบก็
เตียงอ่ะ เตียงกันไปมึงอ่ะ มึงเตียงเนาะ
สี่สิบเนาะจะเอาไป
มึงสมันนาชิวันเนี่ย
ไว้ที่บ้านก่อนเลยเพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะคะแล้วอีกอย่างคือที่เหลือจะไว้ที่นี่นะคะเพราะว่าถ้าแบบ
มึงสมันนาชิวัน ว่าไงเหรอ
เออเอากลับบ้าน หมด
อู้เหมือนตักบาตรมันเคี้ยวอยู่ห้องมึงอ่ะ
หมดหมดเนี่ย น่าจะถึงตอน กลางคืนน่ะ <laughs> ถึงจะเสร็จอ่ะเนาะก็เลยจะเก็บไว้ที่นี่นะคะนี่
อร่อยจริงๆเลยงามๆเลย
อ๋อก็นี่เฮ็ดนี่อ่ะก็นี่แบก
เออมัน
เออ
เป็น
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
มาใจ <laughs> อร่อย
เอออร่อยอ่ะ
<laughs> อร่อย แข็งแรงเตี้ย
เอออร่อยอ่ะ
<laughs> ไม่
อร่อยสบายเนี่ย
เมื่อเจ้าหูบอกว่าเออกำลูเวียกมาหกถุงสมัยเวียกมาหกถุง
อ่ากำกันนะ
<laughs>
ไอ้ช้าเนี่ยที่แหล่งเงินโซ่อะมั้ง
เออใส่ก็เลาะมาเลย
เออใส่กะล้อมาอ่ะดอยใส่กะล้อเนี่ย
เขาเปลี่ยนกันนะ
เป็นกันนะเนาะใส่กะล้อเนาะ
จะไม่รอพี่เขากินข้าวแล้วนะคะนี่ จะมีผักแบบผักเดือนแกงใส่ไข่นะคะ แล้วก็อันนี้คือเนื้อปลาอ่องนะคะ
อ่า เอาไปใช้ไหม
อันนี้คือขี้ปลานะคะ
ยังไงล่ะ
ลอย
ใส่น้องออฟเนี่ย
อันนี้น้องชอบมาก สามอย่างเนาะจะให้พี่เข้าไปเลยเพราะว่า
เอาเนาะ
เออ ไม่ทันแล้วค่ำแล้ว <laughs> มันมืดมืดค่ำๆแล้วพี่เขาอะเดินมาด้วยนะ
อัน นี่
พอเดินมาก็มันไม่เห็นทางเนาะเขาก็ต้องกลับนะคะ
เออเมื่อไรเนี่ยพี่เขาเอาเมื่อเนี่ย
เนี่ยเขาอาจจะเอากลับบ้านไม่กินที่นี่นะคะ
วันนี้เห็นลำบงจำตังอะไรนี่
อ่า
อ่าละ
มันจะเม็ดน้ำบัว
ละวงอ่ะ
เออลำบงว่าเออเป็นนี่นี่
อันลำบง
<laughs> เนี่ย
เฮ็ดดีๆก็ถ่ายผมอ่ะ
<laughs>
มันได้มีแค่คนเดียวก็แบบเออว่าฟังมันว่ะเออ
ไปนี่นี่
มาใจเปิดที่ไรเงินกับซื้อแคบทางเนี่ย
อ่าอีนางที่ไรซื้อเวียงเออ
เฮ้ยเจ็บปล่อยแล้วมาใส่นี่
<laughs> ตีหันไปอ่ะ
อ๋อ
ปอใส่ไว้หนึ่ง
ฟันกันนี่
เขาเข้ามาแกไป
ช่วยกินเนี่ยเขามึงกินอ่ะ
เขา
มึงก็มืดแต่กินเดียวน่ะเนี่ยใส่ซองมันแช่
กะกี้ตีหันนะเนาะ
ของเขา
เฮ้ยมันเคยเฮ็ดดีๆนู้นเนี่ย
อันนู้น ถึงอันอ๋อ
มันก็ยังโค้อ่ะ
โอ้ข้าวข้าวโอ้ข้าวข้าว
เออ เออเอาละเปีย
<laughs> พูดภาษาไทยใหญ่แบบ
ชวนเจ๊กำชวนชวนชวนมันครับ
ฉันเอส สอนแล้ว
สัน
เขาชวนนะชวนนะ
สอนแล้วเจ๊เก้า ฉันเอสไปเสียหาเบอร์หาปากกัน
สันนี่เขาเลย
กำกำเขา
มิ โว้โว้บอกเขาเออ
จับอยู่อ่ะ
คนนี้เนี่ยเขามาเรื่อง
อ่านเต้เลย
คิวอ่ะ เอามันเปิดดิ
เอาหากินเฮือนหวานเออ เออยกใส่ช่องปลาพวกกินเฮือนอาบน้ำไม่ได้ดีกว่ากินนะ
ใส่ซองปลาแล้วก็ให้หวานังมือ
ครบ จะ อะไรเพลงลำวงก็มา
อาโลอาลา
เออเออเอาเอาตาเนี่ย เอาตาเนี่ย
แล้วเขาก็ที่เอาไปเนาะ
เอาเมื่อละเอาเมื่อ
เอาเมื่อแร
เอาเขาก็
แล้วขาว
เอาในตังค์เนี่ยอันคืนของตังค์เนี่ยว่า
ร่างกว่ากินก็ นั่นแน่เป็นเหตุการณ์ตั้งวันตั้งวันเนาะ
ไอ้ตังค์อยู่ที่ที่เขาชอบเอาคนเก่งก็แต่
เดินเดินมองไปปนหมอ
ใช่
<laughs> ไม่ไหว
มาเมื่อ
ฮัลโหลมันเปิดหาหน้าของแล้ว
เออเอามาลูกมา ลูก
เอ้ย
เออ
โอ้โห หนักมากแล้วเป็นดอย แล้วก็อีกอย่างก็
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
มันลื่นมันลื่น
อร่อยอ่ะ
เมาเหล้าเยอะเนี่ย
โอ้เหล่ารู้ไหมอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ไปแล้วค่ำเลย เป็นการเป็นงานมากๆโอ้โห เออค่ำแล้วนะคะกลับบ้านกันนะคะ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แบบว่าติดตามแล้วก็ลุ้นมากับน้องนะคะ ว่าข้าวจะถึงบ้านเมื่อไหร่เนาะได้ข้าวได้ข้าวกี่ถุงนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามมาถึงตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เข้ากลับบ้านแล้วนะคะ คือวันนี้คือแบบว่า เอาลากไปไว้ที่บ้านเนี่ยไม่ไม่หมดนะคะ ก็เลยเอาไปแค่สี่สิบนะคะ ทุกคน ก็เนาะ อันนี้คือข้าวถึงบ้านแล้วนะคะ ถ้าแบบด่านเปิดแล้วก็เออพี่ๆมาเที่ยวก็จะได้กินข้าวใหม่ แล้วก็เป็นข้าวที่น้องบัวฟองตั้งใจมา ช่วยมันจะหวานมาก <laughs> เนาะก็มากินมากินที่เชียงตุงได้นะ ก็มาลองชิมได้นะว่าหวานจริงหรือเปล่านะคะ ก็เนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ มาเที่ยวเชียงตุงนะคะ มาบ้านน้องบัวฟองได้เนอะ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมถึงตอนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เออสองด้าน <laughs> สองสองด้าน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะเขาได้เงินทั้งหมดทำงานสองวันนะคะ ได้เงินทั้งหมดเนี่ย
ตันเทียมเทียมอ่ะ
ประมาณ เอ่อ
กะเตะนางตรงเดิมนางขวักมันน้ำขันแหละ
ได้เงินทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งแสนเอ็ดนะคะ ก็เท่ากับเงินไทยประมาณ หนึ่งพันสองถ้าตอนนี้นะ ประมาณหนึ่งพันสองร้อยสามร้อยนี่นะคะ โอ้โหสองวันนะคะสี่คนได้หนึ่งพันกว่าเองนะ เพราะว่าค่าเงินพม่ามันตกมากเลยเนาะถ้าเหมือนวันก่อนนี่หนึ่งพันได้หนึ่งแสนก็คือแบบว่ามาทำสองวันสี่คนได้หนึ่งพันบาทเองอะเนาะตอนนี้ค่าเงินก็ แบบขึ้นมานิดนึงนะคะ <laughs> เนาะ